สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกทุกๆท่านเด้อบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับซ่องสาวหลิง บ้านพีนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็เฮาก็ จะได้ลงไปวัดเนาะไปทำบุญอนุโมทนานำ วัดเนาะเพิ่นจะสร้าง อิหยัง ที่ใส่อ่างน้ำหั้นนะพ่อแม่พี่น้อง อันใส่อ่างน้ำนะเนาะอ่างเอออือ แข็งค่ะแข็ง อย่าคัดยังว่าแกกว่าสิเว้านี่ สร้างแท่งห้องน้ำเนาะแท่งอัน แท่งน้ำนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เขาไปซื้อมาแล้วเนาะอันแท่งน้ำมันกะ แต่ว่าตอนนี้กำลังสร้างเสาแล้วก็สร้างบ่อนไว้เนาะหลายอย่างที่มันยังบ่พอ กะชาวบ้านเฮานี่แหละพากันลงไปโมไปทานนำกันเนาะ ให้มันแล้วให้พี่น้องเอ้ย แล้วก็อีกภายในสองสามวันนี้ก็จะมีงานบุญกองข้าวอยู่บ้านเฮาเองให้พี่น้อง สาวหลิงก็ตื่นเต้นหลายเนาะเป็นหยังจังตื่นเต้นให้พี่น้องเพราะว่าบ้านสาวหลิงบ่เคยเฮ็ดบุญให้พี่น้องเอ้ย จื้อได้ก็มีแต่บุญแจกยาทานเนาะแล้วก็บุญนั่น เท่านั้นแหละพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าบ้านเฮายังบ่เคยจัดงานบุญจักเถื่อเนาะวัดเนาะแต่ว่าจะเป็นบ้านห้วยยางของสาวหลิงนั่นโอ้ยจัดทุกงานจัดทุกเบาะทุกเถื่อเนาะ แต่ว่าอยู่พี่บ่มีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็จะเป็นครั้งแรกและก็ครั้งทำอิฐเนาะที่จะได้จัด งานบุญกองข้าวพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่า ยาคูมาอยู่ใหม่แน่เนาะแล้วก็อีกอย่าง อยู่เมืองเฮาจะมีการนั่นจัดงานบุญกองข้าวอยู่เดิน เดินนะสิเดินยังวะ เขา เขาสาวหลิงเอิ้นว่าเดินบุญที่สองเนาะ จะเป็นเดินที่จัดงานวันศาสตร์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเขาจะมีการจัดการแข่งขันงานบุญกองเข่าเนาะ ก็เลยบ้านทองสลิงก็เลยเฮ็ดบุญกองเข่านำ เพื่อที่ว่าจะสะสมข้าวแล้วก็เอาไปซอยทางเมืองเนาะพ่อแม่พี่น้อง กสิว่าสำนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะไปเบิ่งไปส้มนำกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะ ซาเล้งก็จะอัน ซื้อน้ำสองแพ็คแล้วก็ถวายเงินหาสิบพันกีบให้พี่น้องพร้อมครอบครัวของเฮาเนาะแล้วก็ถวายให้พรใส่นำแต่ว่าตอนถวายแล้วก็ตอนไปซื้อก็จักสิว่าแนวใดเนาะ เพราะว่าบ่ได้ถือคาตั้งกล้องลงให้พี่น้อง ลงไปเบิ่งไปส้มเนาะสุเพิ่นสิเฮ็ดหยังอยู่วัดแนวให้พี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่ได้ลงหลายมื้อแล้วเนาะเพราะว่า เขาไม่เฒ่าเป็นคนลงเนาะไปจับไปบายไปเบิ่งไปแยงนำเพิ่นนั่นแหละ ส่วนเฮาก็อยู่เฮือนเนาะ
แปดคู่นี่
ยังไม่เอามามีหูจัก
แปดคู่
เลย ฮัลโหล เพิ่นเป็นเองแหละ
ห่อข้าวต้มห่อข้าวตาบเตรียม
แปดเช้า
บุญ เตรียมบุญบ้านพ่อพี่น้อง
แปดสองแปดสิบหก
ไม่กินก็ได้
อืม เช้า
ข้าวก่ำบ่นะ
เจอให้โลด
อืม
สามสิบเอ็ด ผมจำเจ็ดสามสิบแปด
คู่ได้อันนั้น
สามสิบแปดโคม ช่องโคมจะหมดสี่สิบ ต้มแล้วบ่ตัวนั้นก็
ตัวนี้ไม่ต้มเหรอวะ
เอาไว้มื้ออื่น
เอาไว้
อืมมื้ออื่นจังต้มบ่
ทงอย่างเว้ย
ยืนลูกกันเลยโชคกับเลยได้เนาะเขากำเลยไม่โชคไม่ได้กิน
เช่งโชคแล้วไม่เช่งแล้วหูจักว่าหม้อนี่เขา
มือพุ่นละ
น้ำมันก็ต้องด
บ่ คันเอาไปต้มน้ำกันนั่น
เดี๋ยวเช่งนะ
มันมันมันดำมดจูดันก็อิดมด
โอ้จมหาได้เถอะ
จักไม้จักตอก
โอ้อีมันนี่
อันเพิ่นเว้าแล้วนี่เพิ่นเว้าว่าเชื่อยาเชื่อชะลมให้เพิ่น เชื่อยากองน้อยนั่นแหละเนาะก็ดู
อืม
เพิ่นเองบ่บอกให้เพิ่นเพิ่นเด้อ เนี่ยเพิ่น
อะไรแม่น้ำอันนี้
เชื่อไม่ออกแล้ว
ควันเอ้ย
น้ำเปลือน
นี่น้ำอันนี้ น้ำส้มข้างในได้นี่น้ำนี่คุณเจ้า
ชีลิใช่
นี่ตัวนี้ได้
ทำน้องเพิ่น
ตัวนี้ได้ของเจ้า
ฮะเพิ่นอันนี้
มอมมานี่ได้
ยังไม่กินกำลัง
นี่ของเจ้า
เดี๋ยวอยู่บ้านค่อย
ห้องน้ำอยู่กับบ่
จะทำน้องคนก่อนเลยละพันเอ้ยคอยเฮาทำแล้วเลย
นี่นี่เจ้า
ทำโลด
บอกคุณกินแล้วค่อยนั่น เจ้านี่ได้น้ำจืดแล้วเจ้า
คอยว่าคือทำอัน น้องเพิ่นได้ จุ่มปลาจุ่มว่าโอ้ยมีเป็นบ่บ่ได้คอยว่าบ่ได้ มันยากไหนมันนั่นมัน
แบบซีซักยา
เฮาก็โมแล้วให้พี่น้องก็ลงมาเบิ่งเนาะ
ได้ที่ได้เอาสับพอเห็นลาบเลยสับปะนี่สับ เราไม่ใช่
เฮ็ด เฮ็ดไม่หนีบเงินมาเนี่ย เออยังไม่พอเนาะ
ยาโลดเขาว่าเราลาบมาลาบเลย
เฮ็ดไม่หนีบเงิน
อื่นไม่บอกได้เขาว่าค่อยเป็นน้องได้เขาจะบอกจ้ะ ว่าเจ้าง่ายกับย่า ค่อยบอก จะมีผังเลยย่า เขาเอ็กซเรย์เข้ามา
อืม ไอ ไปนั่นอยากกินน้ำเย็นน้ำหวาน
ตู้งามเนาะไม่รอด เออครับได้ ถูกคุณเราไม่งามแท้มือนี้
อยู่ห้องดังเนาะ
จับกหวานนี่ดิ
จับเลยเนาะ
เออ
มามามาขอจะเฮ็ดชอยเพิ่นนี่มา
แกกว่านี่ได้มันบอก
แล้ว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  หยัง กู
กินหน่อยดิ
บ่ได้ยัน
เด็ดได้ปะดีได้
อาตมานี่
โอ้ยทางมาพี่แล้ว
โอ้ย เพิ่นนั่นแล้ว จะค่อยเคยอยู่กันเพิ่นเออข่อยรู้จักก็ โอ้ล่ะ <laughs> คบมือหน้าเจ้านี่บ่เป็นหมู่พันลุง ลุงที่ไหลบ่ว่าหมู่พันไปซ้ำเออนะมันน้อยจะบ่ปีจะค่อยเพิ่นว่า อัน จักปีเออ อืมเอาลีเลย ถ้าลงผักลีใหม่หมูนได้พากะ
หัวเนาะ
น่ะอืม
บ่ได้ไม่ดีกาดังกอหยากกา เอ็ดกระเชว
อืม
พ่อเนี่ยด้วยจะ โชว์จำนี่ ไม่ ไฟหื่นอันนั้นหมดเลย
หมูเป็นป่องหรือเป็นปลูก
เดี๋ยวก็พาลืม
ถ้าลืมหมอดูหมอแล้วมาเล่าอยู่หู
นำแล้วบอก ฉันอีบัดนี้ เนี่ยเหรอ
หายไป
สัญญาณเลย หวานมันเงินบ่
ข่อยมูจักจะเบอร์เด็ดเบอร์หลายนะพี่เจ้า
จะมาวันศุกร์
มาแม่ละวันพัดทุกเช้าที่ก็คนเงินได้เลย
เงินเงินกันเงินเงินแล้วก็หมูหับอีก
บ่เลย
เออ เออ เออ
ฮะ กินแม่เอามาเออค่ะ กินเด้
จอนมาจอบเตอ
นั่นเด้แล้ว
ยัง
แล้วแล้ว มา
ไว้เลยเนาะพี่เทิงนี่ก็
เต็มรูปรออยู่
ลุกแล้วบาดนี้
เอามาเฮ้อละยา
เอาน้ำมากิน
ฮัลโหลหมดละ เหรอหมดละ
นำนะ นี่ได้จอกบ่
บ่นะว่าพิษจะได้ไหมนี่
ไม่นะไม่นะแน่
นำบ่อื้อบ่ว่าโยนี่ได้จอกบ่แล้ว
ไปดึงเอานี่แหละ
มาเก็บไหม ป้า ว่ามาเอ็ดไหมก็จะรู้เลย
ไหวแล้วไหวสำเร็จแล้ว
มามามาแม่ อืมจะไม่เคยไม่เคย
อืม
แม่นเลย
มื้ออื่นเชเด้อฉันมื้ออื่นเชเด้อ
บ่บ่บ่คุณยาเลย
สุยาแล้วมันกระดิ่งอันพอดียา
ไปจับยางนะ
ไก่ห้าร้อย
เอาเนี่ยไปไปไปเลยเอาเอาครบครบครบ แล้วแล้วให้พี่น้อง มึนนอนนั่งอยู่กะ ขอตัวกราบก่อนเพื่อพี่น้องเอ้ยเข้ากันคลิปใหม่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบสมีเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ สาวหลิงเห็ดคลิปต่อๆไปให้พี่น้องเอ้ย เข้ากันคลิปใหม่เนาะ